สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผม Shadow King นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิว mod นะครับ Mutant นะครับรู้จักแล้วใช่ไหม ใช่รู้จักกันแล้วใช่ไหมมันดังนะครับ Mutant เนี่ย ซึ่งเราก็มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับทีละตัวนะ ไม่สิทีละแถว เริ่มแล้วกัน สำหรับอันแรก ก็จะเป็นกลุ่มขายบาสีขาว เอามาเลย โอ้ดาบ เดี๋ยว
โอโอโซนโอ
ดาบเกี่ยวอะไรเนี่ยโอ้ชึบ
เซ
แล้วก็เริ่มกันเลยนะครับข้างล่างนี่เลยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
อาเรียโตโตโตเตเนบะ
อุ้ย ตัวตัวแรกก็ อ่า
โอ้หนูแม่เพิ่มเป็นเจ็ดสิบสามเลย
อ่า
ใครใครขอสัตว์เลี้ยงกูอะ
อืมอ๋อเป็น obsidian นะครับถ้าดูแล้วนะครับ นี่นะน่าจะเป็น golem obsidian นะครับ ดูแล้วเนี่ย น่าจะอึดพอสมควรเลยนะ นี่นี่โอ้โหทีเดียวตายเลยเหรอ โหยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตัวที่สอง เหมือนลาวาอะไรวะ เป็นเหล็กนะ เป็นเหล็ก อ๋อล่องหนด้วยนะ มันก็เป็น obsidian อีกเช่นเคยนะเวอร์ชันไม่มีจมูกโด่งๆใช่ไหม ไม่รู้นะ ก็น่าจะใช่นะ ต่อไป โอ้นี่เป็นเหล็กแบบไม่ล่องหน
Nobody down in the place
เยี่ยมไปเลยนะครับเหล็กแบบไม่ได้ล่องหนนะ
โอ้กูเป็นปีศาจแล้ว
ก็เออ เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย อันนี้ obsidian อันนี้ล่องหน ก็ obsidian นี่ก็ โอเค อันนี้อ่า อะไรเนี่ยก้อนกรวดหรือเปล่า น่าจะใช่นะก้อนกรวด โอเคเป็นแบบ iron golem ไม่ใช่ iron สิก้อนกรวด golem ไม่รู้นะ ไม่รู้จักชื่อ อ่าเป็น stone อะไรวะ stone นะครับ stone golem
โอ้ดูนี่เก้า
โอเคแถวผ่าแถวแรกผ่านไปนะ อ่ะแถวแรกหมดเลยนี่หว่า ไอเป็นแบบ ไอไอฝั่งเนี้ยนะไอฝั่งเนี้ย แบบโจมตีพวก mutant ตัวร้ายนะ ต่อไปนี่เลย ตัวร้าย เอาตัวที่มันแบบ เอ่อหลักๆก่อนละกันนะครับ เออ Enderman ก็มาอ่ะอันนี้ก็ก็ได้ มาหมดเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องรีบ มา ซึ่งวันนี้นะครับจะสั้นนะครับว่า มันมีน้อยนะ แล้วผมรีบเลยนะครับ เพื่อคลิปต่อไป ไม่ได้รีบอะไรหรอกมั้ง ต่อไป mutant อะไรนะเอาใหม่ จุบก็จะเป็น เอ่อ spider pig นะครับ เป็นร่างผสมกับแมงมุม โดนลุมโจมเอาโดนลุมแล้วเอาโดนลุมแล้ว จะตายแล้วจะเออตาย ตัวนึง ไหนดูสิ เนี่ยมันโจมตีฝั่ง golem golem ก็โจมตีฝั่งมันนะครับ ไอ้พวกนี้มันเดินช้ามากเลยนะ จะตาย เป็นฝั่งต่อไปก็เป็นฝั่งของ เดี๋ยวซิ Mutant Pigman นะครับ นี่ ไหนโจมตีกันดิ อยากเห็นว่ะ โอ้โห โดนลุมโจมตี เป็นเรื่องสุดยอดมากเลยจะช่วยแล้วกัน โชว์ นี่เลย ของสุดเทพทู นี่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 ไม่เอาแล้วไม่ช่วยดีกว่า เก็บดีกว่า อ่าได้นะครับโอเคเรามาต่อกันเลยนะครับ ต่อไปเป็นซอมบี้ซอมบี้นี่ มีหลายเลยนะ เออ มีเลือดกี่หลอดไม่รู้นะครับ มีเลือดเยอะมันสามารถฟื้นคืนชีพได้ด้วยนะ ไหนดูสิมันสามารถฆ่าตัวอะไรได้บ้าง ตัวเล็กกว่าตัวธรรมดาแล้วเนี่ยโอ้ย ทำอะไรวะ จุบจุบจุบดิ โอ้ยลุกหลงอ้า เจ็บเจ็บ อืมอืมอืม อืม อืมอืม ตีเลยตีเลยตีเลย อืมอืมอ้าวเจ็บ นี่นี่นี่ ตัวไหนวะ นี่สลบแล้วสลบแล้ว แล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่เป็นอะไรที่หลายหลอดมากนะ กล้าตีกระเด็นเหรอคะ แกกล้าเหรอ มาบินเลยแล้วกัน เออ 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 สัตว์เลย เออ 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 สลบ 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 ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว โอ้ ปึ๊บ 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 ช่วยกันตีเลยอ่ะฮะ ก็ปล่อยให้ตีไปอย่างนั้นนะครับ โอเค ปล่อยให้ตีกันอย่างนั้นแหละ โอเค ปล่อยให้ตีไปอย่างนั้นนะ โอเค ก็จบ ต่อไป mutant skeleton นะ ให้ให้พวกนี้ลุมต่อยแล้วกัน อ้าว ไม่ใช่ mutant skeleton เหรอ อ๋อ ผมหยิบผิด อันนี้เป็น mutant snow golem นะ ผมหยิบผิดครับท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะ mutant skeleton อยู่นี่นะ นี่ mutant skeleton นี่ก็ mutant snow golem ต่อไป mutant enderman จัดของแป๊บนึง มาดูต่อเลย โอ้ yes สำเร็จ ทุกคนคิดไหม ไอ้ตรงนี้มันตีไง เนี่ยตีได้นะ ชิ้นส่วนมันตีได้ แล้วมันจะหายอ่ะ ตีใครวะ ก็ซึ่ง snow golem จะตายแล้วนะ เพราะโดน ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะโดนเม็ดฝนหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ต่อไป mutant enderman นะ มา เริ่ม เออ เออ ตัวไหน ตัว ตัวไหนเริ่มก่อนวะ เอา obsidian ก่อน เดี๋ยววะ ตัวนี้แล้วกัน ทาไม่ออก อ่ะ เออ อันนี้ก็ได้อะ วางไว้ก่อนนะ ผมไม่รู้ ผมไม่เข้าใจ อ๋อ อ้าว จุ๊บ ไหนดูสิ ตายยัง Enderman ตายยังอ่ะ เอ้ยเอ้ยแยกล่างเอายังไม่ตายนะ เฮ้ย ยังไม่ตายยังไม่ตายยังอยู่ยังอยู่ มันบอกว่ากูยังเอ้ยเดี๋ยวนะมันให้สถานะอะไรวะ ให้สถานะตาบอดใช่ไหม หรือว่าติดในตัวโกเลม น่าติดในตัวโกเลมนะ Enderman ตายยัง อันนี้ เอ้ยมึงใครวะ Enderman อยู่นี่ Enderman ยังอยู่ Enderman จะตายวะฮะ ตายสิปล่อยสู้อย่างนั้นไปก่อนละกัน จำนวน golem เพิ่มหน่อยตัวหนึ่ง ชื่นตี Mutant Enderman ดูเลือดก่อนนะ ทุกคนไม่ค่อยมองเห็นกันใช่ไหม โอ้ยอ๋ออ๋ออ้าว อ้าว อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าวตีกูทำไมเนี่ยอ้าว นี่ก่อนนี่ก่อน โอเค ต่อไป Mutant Creeper ไอตัวนี้อันตรายนะครับมันมันเคยทำระเบิดเป็นหลุมแล้วนะครับ เอายังไงดีอะ ก่อนที่จะเอายังไงผมขอนอนก่อนละกัน Mutant Creeper มันระเบิดได้ใช่ไหมท่านผู้ชม นึกว่ามันรู้กันใช่ไหมเออก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ อ่าต้องทำยังไงดีให้มันไม่ระเบิด แต่แต่ยังไงผมก็ต้องลบแบบนี้ทิ้งนะครับเพราะว่า รีวิวแล้วรีวิวเลยนะครับ ว้าว มันทำลาย bedrock ได้เหรอเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ยหรือว่ารู้กูทุบเองวะ ผมน่าทุบเองมากกว่านะ พร้อมหรือยัง ครบรู้ครบครบรู้ครบอืมเริ่มเลยนะ นี่ นี่ Mutant Creeper Mutant นี่นี่นี่ เอา เฮ้ยทำไมไม่ทำอะไรมันวะ เดี๋ยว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  อ่ะ ธนู golem ทำมันนะ อ๋อ ใช่ไหมไอ golem อ่ะมันไม่ไม่สู้กับ creeper นะครับ เพราะ creeper มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดเพราะ creeper ความลับมันคือหมูนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรู้กันโอ้โห นี่แหละสาเหตุที่ผมไม่กล้า ผมก็ต่อสะพานไปอย่างนี้เลยเลย อ่าอ่า ช่วยตีหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เออ ไหน metal creeper โอ้ไม่ metal snow golem ตายแล้ว นี่ นี่นี่นี่ นี่ นี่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  metal creeper รีบๆตายสิ metal creeper เอาเฮ้ยนี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ เฮ้ยนี่อ่ะระเบิดด้วยนะครับ ระเบิดใหญ่ๆกว่าธรรมดา โอ้โห โคตรโหดนะครับ creeper ซึ่งผมไม่ชอบ Enderman นะ Enderman มันโหดกว่านะ โอเค โชว์ ชุบ R I R R I A R R R ชุบ เอ้ย
จำได้บอตอนตอนบอซ้อนบอสี่
โอเคนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ เออสำหรับคนที่คิดว่าน้องผมจะมาเล่นด้วยนะครับ น้องไม่ว่างเด้อ ในคลิปต่อไปก็จะเล่นกับน้องใน Roblox นะครับ แล้ว ตอนเย็นก็อาจจะทำอีกรีวิว mod อีกนะครับ ใครจะไปรู้ ฮ่า บ๊ายบาย